ขอนแก่นชุดสีฟ้าครับส่วนอุทัยชุดสีแดงดำชุดเก่งของเขาครับขอนแก่นเล่นโดย NJJ ครับส่วนอุทัยเล่นโดยบาลอนสุมัญญาปุริสายเห็นแล้วซ้ายเติมอ้อมหลังมาลูกนี้อธิบดีดักได้ดูบอลของขอนแก่นขึ้นมาบ้างจักรพันธ์แก้วผมวางยาวๆไปวัดกันข้างหน้าแล้วชนานันท์ถึงก่อนชนานันท์ดึงรอเพื่อนเติมจักรพันธ์เล็งยังไม่เปิดหลอกลูกนี้ไม่ผ่านครับติดเออร์เนสโตอัน
โอ้โห โอ้บอลตรงกลางค่อนข้างแน่นอยู่ครับสุมัญญาจ่ายเสียครับสารัชอยู่เย็นตัดได้ขึ้นมาทางด้านขวาจักรพันธ์แตะหลอกหลบเข้ามาแล้วหลอกอีกหนึ่งที่เข้าไปสุดเส้นหลังหลอกอีกครั้งหนึ่งหลอกจนตัวเองยังงงอยู่แล้วม้วนมาอีกหนึ่งครั้งไปสุดเส้นหลังแล้วเปิดเสาสองทะยานก็เรียบร้อยครับ
โอ้โห
go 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 เอ็นเจเจม
หลอกจนแนวรับบอกอยากเล่นเล่นไปเลยครับสุดท้ายจักรพันธ์ได้เปิดมาแล้วก็ตุดจุดนัดพบขึ้นโขกเต็มศีรษะ
คลิกไปครับโดนตัดได้ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งธนานันท์ ม้วนแล้วคืนมาที่สารัต ตั้งกันใหม่อุ้ย
โอ้จุก
อันนี้ไม่ได้เตะติดเตะอัด
ไอ้
สารัตอยู่เย็นออกมาริมเส้นคาราเว่ โอ้โห
ผิวเหลือเกินครับ
คองบอลแม่
โอ้โห
ดูสเต็ปเท้าแกซะก่อนนี่ไงสเต็ปเท้ามาช่องแคบมาแล้วกองกับคาราบูเอแล้วจ่ายมาตรงกลางเข้าในแล้วปาดเข้าไปแล้วจะแล้วเป็นประตูเลยครับโอ้โห
ดู เอ้ยแล้วโอ้โห ลูกนี้
เอ็นเจ เจ
เครดิตก็ไม่ต้องคุยกันเยอะครับผิวเกิน
โอ้โหไปทางแคบมาด้วยครับ ทีเด็ดจริงๆมาอีกครั้งหนึ่งครับ จักรพันธ์หมดแม่ เอ็นเจเจมแกนี่ ขวามีนะเมื่อกี้นี่แหม่ม้วนออกซ้ายไป คนมาตรงนี้คาราบูเออีกครั้งหนึ่งสเต็ปเท้าลีลาคาราบูเอดูลีลาครับเล็กพิกกี้ดูคาราบูเอแม่จะไปท่าเดิมแต่ไม่ผ่านรอบนี้มงมา
ดูดิ โอ้ย
ซิเวลลองจิว
โอ้โหนี่ครับ
ยังผิวเหมือนกันแม่นึกว่าคอสเพย์เป็นคาราบูเอกับลองจิวไปไหนดียึกยึกยักยักสเต็ปเท้าลีลาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเรื่องจริงๆเอาเรื่องเหลือเกินแล้วเลี้ยงอยู่ตรงนี้แล้วไปเปิดไม่ได้มง
โอ้ย ดูดูดูโอ้โห โอ้โห เอ้ย โอ้โห เลี้ยงอยู่ลูกโตแล้วเพิ่งเปิดครับโอ้โหลองจิว
โอ้โห
แล้วฟาวอีกแล้วจังหวะนี้ครับ เรียกฟาวได้ครับฝั่งกรวิทยสาครับ
พ่อที่ดี เลี้ยงจนลูกโต
เลี้ยงจนลูกโต โอ้เปิดยาวขึ้นมาบาลอนยังเก็บไม่ได้ไปแล้ว NJJ ลองจิวผิวหนึ่งหลอกแบบดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลคนที่สองโดนลุมสองวนอยู่ย้อนกลับตั้งกันใหม่สารัตให้มาจังหวะนี้ธนบูลมาที่ธนบูลยัดมาแม่นแม่นแล้วสิทธิโชคโดนลุมสองแหวกดื้อแหวกดื้อแล้วก็ออกมาซ้ายให้ลองจิวเอาไงดีเปิดโด่งๆแล้วเสาสอง
โอ้โห แต่โดนแซะไปครับจังหวะนี้ลองเจล ลองจิวที่ไม่ได้ใส่ลองจอน
โอ้ย
แต่ไว้จอน
สุดยอด
มาที่ลองจิวบอกลองม้วนลองม้วนแล้วลองผิวลองผิวลองอยู่นั่นลองรวยเป็น DTK เลยก็ได้
โอ้ย
ฝากเพลงพี่ๆด้วยเป็นไงช่วงท้ายเกม
ครับ